สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพังน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ หลังจากที่คุณพ่อลูกๆไปโรงเรียนกันหมดแล้ว ก็อยู่กับสองสาวอีกเช่นเคยนะคะ มายืนเป็นเพื่อนสองสาวทานอาหารนะคะ คุณแม่ก็ได้เอาอาหารมาลงให้สองสาวนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก่อนคุณแม่จะไปทำงานบ้านนะคะ คุณพ่อก็ไปทำงานแล้ว ลูกๆก็ไปโรงเรียนกันหมดแล้ว อยู่ กับสองสาวอีกเช่นเคย กับน้องหมาน้องแมวอีกเช่นเคยค่ะ เหงาอีกแล้ว <laughs> ก็มายืนเป็นเพื่อนให้สองสาวทานอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเล่น <laughs> ถ้าปล่อยให้ทานกันเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวแย่งกันนะคะ ต้องแยกกอง <laughs> เดี๋ยวให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมสองสาวทานอาหารกันนะคะ ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบพระคุณทุกความช่วยเหลือนะคะ ครอบครัวของเราก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ หากไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ในวันนี้นะคะ ครอบครัวของเราก็ อาจจะมีความท้อ นาตยา ดึงเอาหญ้าหนีแม่วาสนากลัวแม่วาสนาใกล้จะหมดแล้ว <laughs> กลัวไม่ทันนะคะ กลัวกินไม่ทันหันหลังให้แม่วาสนาเลย อาจมีความท้อ อาจมีความ เหนื่อยใจนะคะ ก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกกำลังใจที่ให้ครอบครัวของน้องนาตยาเสมอมานะคะ ครอบครัวของเราก็จะสู้ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ก็ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะคะ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกความช่วยเหลือมีค่าสำหรับครอบครัวของเราเสมอนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ฝนก็ตก <laughs> ฝนตกลงมาก็หญ้าสวยหญ้ากำลังขึ้นเลยค่ะ สวยเขียวขจีเลยค่ะ ยืนเป็นกำลังใจให้สองสาวนะคะ <laughs> ยืนเป็นเพื่อนให้สองสาว ทานอาหารนะคะ คุณแม่วาสนาก็ใกล้จะหมดแล้ว สองสาวไม่รู้เป็นอะไรนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋า <laughs> ถ้าคุณแม่ หรือว่าเรามายืนอยู่เป็นเพื่อนเขาจะกินอาหารดีมาก แต่ถ้าเราปล่อยโยนอาหารแล้วทิ้งไว้ ปล่อยให้เขาทานกันสองเชือกนี่เขาจะกินไม่ค่อยดีนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ทิ้งเยอะเลย เมื่อวานช่วงฝนคุณแม่ก็เอามาโยนหญ้าให้โยนต้นสับปะรดให้ก็ทิ้งเยอะเลยไม่ค่อยทานเท่าไหร่ ต้องมายืนเป็นเพื่อนนะคะ ให้เขาได้ทาน <laughs> ก่อนที่จะไปทำงานบ้านนะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บกวาดขยะให้สองสาวเลย <laughs> เมื่อเช้าก็พาสาวเดินเล่นนะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บมูลเก็บอะไร เดี๋ยวให้อยู่เป็นเพื่อนสาวๆก่อน อยู่เป็นเพื่อนสองสาวก่อน พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดรับชมก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกับคุณแม่ได้นะคะ คุณแม่ก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ หากคอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้ตอบต้องขอกราบประทานอภัยนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะคะ ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวหล่นฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวอากาศเย็นนะคะ <laughs> ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็วันที่ 14 นี้นะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่ก็จะมาไลฟ์สดขายอาหารให้สองสาวของเรานะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เข้ามารับชมเข้ามาช่วยอุดหนุน สองสาวให้ได้ทานอาหารด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณช่องน้องใหม่ Family นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยมาฝากช่องนะคะ แล้วก็ช่วยกันช่วยเหลือกันทุกอย่างนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ <laughs> ขอบพระคุณช่องน้องใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจครอบครัวของเราเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แม่วาสนาหมดแล้วมาแย่งน้อง ขอบพระคุณมากค่ะ <laughs> แม่วาสนามาแย่งนาตยานะคะ อย่าเหยียบนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ